One too many times.
สวัสดีสำหรับ Minecraft 1.7 กับ koonken Channel นะครับ คิคิ อ้าว โอเค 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 Enderman โอ้โห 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 อยู่ไหนละอยู่ไหนละอยู่ไหนละมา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  มาเร็วมาเร็ว มาเลยมาดิมาดิมานี่มานี่มานี่ไปไหนแล้ว หายไปไหนละหายไปไหนละไหวนึก โอเคก็ไม่ต้องแปลกใจว่าโรงเหล็กมันเสร็จได้ไงก็ ลบไป เสียดายเลย โอเค อยู่ไหน โหหัวทอง
ดูหัวพี่
<coughs> เราจะทำที่ Enchant ไม่ใช่เหรอ
อยาก จะได้ใช้ของเย้
เดี๋ยวว่า ไปตัดอ้อยมาดิอ้อยอยู่ไหนอ้อย
เอาไม่รู้จักเดี๋ยว
พี่รู้ที่อ้อย
ที่อันเท่าไหร่เอ๊ะ หัดพูดไม่เหมือนหัวจะมองอยู่เดี๋ยวพูดอย่างนี้นะ ตอนเด็กเรามีปากบิ้นเลย
โอ้กระตุกกระตุก
จะเจอ
เนื่องจากหายกันไปนานเลย
สี
นี่ไงอ้อย ต้องปลูกให้มันโตก่อนไหม
รายการจอมรายการจอมจะมีอี
โอ๊ยมันกระตุกด้วย
เฮ้ยเจ้าอยู่ไหน ไม่ นะ เป็นไงล่ะคนเทพกับเอ้าใครมาจอนี่เนี่ย เอ้ยขอหินก้อนดิ โอ้ย ของหาเลย
อะไรอะ
ดูไปดูข้างล่างลงเลยดิ ใครทำอะไรไว้เอ่ย
ไหนอะไหน
ข้างล่างลงเลยจ้ะ
ไหนอะ
น้ำท่วมเลยดูดิ
อ้าวก็มึงทำไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ไหน
แค่ได้ยินหนึ่งก้อนเย้ สิ่งแล้วล่ะ
อ่ะจะมาปลูกอ้อยไม่ใช่เหรอวะ
จริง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 ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะไม่แล้ว ค่ะ
แดกแป๊บ ถ้าตอนมันหายไปนี่ไม่ใช่กระตุกหรือว่าอะไรนะ ได้ตัดออกไปเพราะเสียงไก่มันขัน ไว้ไม่น่าพูดเลย
แม่
อุ๊ย วนใหม่เลย
ทำไมห่านมันลดไหวจังวะ แล้วไปลงเหมืองแรกอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุก part นี่มึงจะลงเหมืองแร่ให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เพราะข้าคุณจริง ลบเจ้ากับ
เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มวัวกันดีกว่า อาจจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย ว้ายน่าเบื่อ
นั่นคือฉันคือ อะไรที่ไอ้ฉันไม่ทำเลย
เดี๋ยวดิหาที่ปลูกอ้อยอยู่
ไม่เชื่อ พอจะไม่เชื่อก็เจอได้
วิ่งกระโดดเท่ากับไว ไวไวไว ไว ที่ Enchant เดี๋ยวค่อยทำ
นี่คือ T N ชอ T N ชอ ลงไม่ได้เหรอ ถ้าตรงนี้อ้อยปลูกไม่ได้
เฮ้ย
นะ
ฮะ
ตรงนี้อ้อยมันปลูกไม่ได้
ได้
นี่ตรงนี้
มันต้องมีน้ำด้วยนะ
ไปเจอแล้ว
ของกระดูกเร่งได้ไหมวะ อ้อยเนี่ย โอเค เหนื่อย มาต่อกันเลย เมื่อกี้พ่อเรียกไป
นี่อยู่นี่
นี่ไหนอะมานอนกัน มานอนกัน
ไม่ต้องร้องหรอกหาปลาอยู่
นอนกัน เออ มานอนกันเถอะ
เดี๋ยวเจอคุ้มกันกันเลย
นะครับ พี่เคครับ มาเร็ว มานอนกัน เด็กดี เร็ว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  เร็วเร็วเถอะเร็วเร็วเถอะ เร็วเร็วเถอะ แหม เช้าหรือยัง
ป้าน้องกันวะ
ก็มาดิ มาที่บ้านนี่ดิ
มึงส่งที่วะ
ใครของแจ้ อุ้ย
มึงส่งที่วะมึงเลย
ไหนอะ
มึงก็วางเลย
มาดิ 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 โอเคมานอนกันเลยมะเดี๋ยวแล้ว โอ้ย โอ๊ยตื่นแล้วไปภารกิจเราทำอะไร
นี่
วันนี้
ตามเข้ามา
แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เล่นได้ป่ะเนี่ย ไม่ได้เอ้ย
เฮ้ยได้ไปอยู่ดูวัวมาก่อนนะ
ไปดูวัวกันเร็ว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  บันไดทางขึ้นอยู่ไหนอ๋อนี้ โอ้ยโอ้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 กระตุกกระตุกโอ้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  เนี่ยเดี๋ยวสังเกตให้ดีนะคลิปนี้มันจะมีอินโทร เพื่อนใจดีทำให้ เดี๋ยวเอาชื่อไว้บุมบนฝ่ามือเลย ก็เป็นอินโทรกระจอกกระจอก ไม่ได้ตั้งใจว่านะ แต่มันก็จริงว่าโทษโทษโทษ จริงว่าล่ะ แต่ก็เป็นอินโทรแรกถือว่าดีดี ดีมาก
ตรงไปเลยตามอ้อย
ไปไหนอะ
เนี่ยดิ
อ้อยก็ยังไม่โตสักที
นี่มานี่ข้างหลังบ้าน
แป๊บนึงเอาอีนี่เก็บกัน เฮ้ย ไฟหายไปไหนหมดอะ
ไม่ เอามาเพื่อได้
ไฟ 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 อุ้ยไฟ ไฟ ไฟ
เยี่ยม
โอเค
มาเร็วมาหลังบ้านส่วนอ้อยอยู่นะ
ไหนอยู่ไหนนะ
หลังบ้าน
หลังบ้านเลยใช่ไหม
เสียถามไฟ
ไหนอะ อุ้ยโทษ เห็นแต่รูสองรูน่ะอยู่ไหน ยกมือขึ้นแล้วผมจะเห็น มึงอยู่ไหน
นี่เว้ย
โอ้ย โอ้ย
ล่าง
ไหนวะ
เนี่ยข้างหลังบ้านเนี่ย
ก็อยู่หลังบ้านแล้วเนี่ยป่าโล่งเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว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 
โอ๊ยย่าโอ๊ย
แล้วแล้วโอ้โอ้
ว่าจะจัดการ
โอ้
skill เลย
โอ้ เอาไอ้กัน หนึ่งสอง สาม โอ้กระตุกกระตุกกระตุก สักครู่นะครับสักครู่ โอเคมาต่อกันเลย
หลังบ้าน
จังหวะนี้เราก็ได้อ้อยมา3 อันแล้ว ปาบ
ไม่เป็น
แอะ ทำไมไม่ได้ แน่ เรื่องเลย นั่งวัวนั่งวัว โอเคไปฆ่าวัวมาดิ
หนูต้องคิดว่าดีเลย
เดี๋ยววัวไปเองก็ได้ปะ
วันนี้ขีดจะถามห้องหลังบ้านช่วง
จริงหรือเปล่า
เนี่ยหนูเดินไป
โลแล้วต้องปักไฟด้วยนะ
แล้วกัน ไม่ต้องไปดู
หัวจ่าพี่ขอโทษ เนื้อ บายบายโอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้
ข้าวหัวถึงจะทุกเลย
พูดถูกข้าววัวทีกระตุกเลย โอ้ทางนี้ทางลง Go baby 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 you home home stay
เป็นคนเป็นตัวเลย
แดกแป๊บ
เขาไม่ผิดทางต้องสู้ตัว
รับประทานแป๊บ
ดีมาก เจ้าหนู
เอาแล้วเอาแล้วจับตาดูกันโอ้กระตุก หนึ่งสอง มันจะวางอยู่ท่านี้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  นี้ นี้แล้วก็ อย่างนี้
เฮ้ยทั้งที่ขุดดินนะขุดดิน
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
พอที่ขุดดินออนหนึ่ง เสียงหมา
ไม่อยากจะให้พลาด
ขอโทษสำหรับเสียงหมาด้วยนะครับ
โอ้หมามันกัดกัน มานี่เรามานี่เรา เอ็นชาร์จได้แล้วว้ายทำดาบเพชรแป๊บ
ไหนวะ
ไม่อยากจะพลาดตอนนี้แต่หมามันกัดกันโอ้ย โอเคมาต่อกันเลยจับตาดูให้ดีกับดาบเพชรเล่มนี้
ไหนไม่เห็นจับหมาเลย
ตึบ ตึบ แหกตาเลยเนี่ย
อย่างไหนยังไม่เห็นเลย
ทำไมได้แค่7เองอะ มีสูงสุด8ไหม สูงสุดเท่าไหร่อะ4 6 5 3 5 7 7นี่ละมั้งสูงสุดแล้ว7ก็7น่าคงทนโอ้โห เอา3แล้วกัน มีประสิทธิภาพโอ้โหแต่ละอัน เพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน
ไม่หมด จะตาดูให้ดีดี เจ้าจะ ขอทำบาปเป็นเล่มหนึ่งเนาะใช่เลย
เชิญครับเชิญเชิญ
มันมีคิดอยู่นี่เอาไม้ค่ะเลือกไป
เดี๋ยวครับที่ไอ้นี่ก่อน แป๊บหนึ่ง
แล้วโบไป
เฮ้ยตัดไม้ไม่ดีต้องเอาพิกแอค ปรับ3อันเลย ฟิว7มีประสิทธิภาพ เอาฮะ มีประสิทธิภาพมีประ เขียววะ เอา2นะ เฮ้ยทำไมมันมีประสิทธิภาพหมดเลยวะ เอานี้ เอา1อะ ความคม สุดการก็จะพัง เฮ้ย กระเด็นกลับนี่มันน่าสนรอแป๊บหนึ่ง2อันเลย ทำอะไรวะ2ความคมรู้เรื่องเลย7โจมตีคงทน
ไม่ถึงเจ็ดแล้ววะ
6เว้ย ดีแหละ
เฮ้ยจะแปด
โอเคเดี๋ยวทำกล่องแยกแป๊บหนึ่งกล่องแยกอาวุธ
แปดแปดเจ็ด กระเด็นกลับหนึ่ง
โหยมึงได้กระเด็นกลับได้ไงวะ ผมนี่พลาดเลยครับ 1 2 1ความคมความคม ความคงทน โอเคเก็บไป เก็บให้เป็นระเบียบ เก็บไป
บนอะไรวะ
โอเค เอาไว้นี่ นี่เป็นลาบเอาไว้นี่
เอาขาผิด
อะไรอีกวะ
ครับผิดไปเลย
โอ้ย เวลเหลือ1ครับ <coughs> ขอทีหนึ่งเถอะ จังหวะนี้ก็ คาบกันไป พอยังเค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 พอยัง โอ้คงทนหนึ่ง เยี่ยม
ไม่ได้กันเลย
คาบกันเวลหนึ่ง คาบกันเหลือเวลหนึ่งกันเลยทีเดียว
เนี่ยกันเลยกลับ เฮ้ย
ประเด็นกลับเท่าไหร่
หนึ่ง
ดีดีดี
ความแรงเจ็ด บวกเจ็ด เอาแค่รู้ก่อน
มีธนูก็ไม่บอกนะ
เฮ้ย
ไปนอนก่อน
เงินหาไว้ฟังก่อน เนี่ย
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไป โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนมั้ง17 นาทีพอ นะทำที่ Enchant เสร็จแล้ว คลิปหน้าก็
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ทำฟาร์มวัวกัน
ให้ผู้ชมมาทำดูอะไร
อะไรเหรอ
ชมฟาร์มอ้อย
โห นั่นน่ะไปเอาอ้อยตรงนู้นอีกนะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มานี่
มาทางนี้มาทางนี้มีอ้อยอีก
มาบ้านเธอ
บอกว่ามีอ้อยอีก
เชื่อไหม
อ้าวอ้าวเวียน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 
บ้านบ้าน
เอาชักกระตุกเย่เย่ชักกระตุกเย่
นี่ข้างล่างเป็นพื้นโบ
โอ้เย่ชักกระตุกชักกระตุกเย่
เนี่ยข้างล่าง พื้นโบก โอ้ยโทษ
โอ้ย
เนี่ยสวยไหม
2 3 4 5โอเคทางตรงนี้ออกด้วยตรงนี้ตรงนี้ โอเค
เว้น
ครับ
เอา
ก็ขอจบคลิป เฮ้ยหันหน้ามาบายบายก่อน
ครับ
บอกมือลาแล้วก็หมุนหมุน โอเค บายบายอันยองอันยองโอ้โอ้บายบาย
อันยอน
โอ้ยโอ้ย